สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับผมคนฟากซีคือเก่า มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งครับ บ่ได้กินหลายมื้อแล้วตำบักหุ่ง คิดอยากกะผักหลายๆ อย่างครับ กินแกล้มนะครับ สลัดต่างมีผักกาดขาว กะหล่ำ ต้นหอม ใบกระถินนะครับ ทอดเขียด กินแกล้มครับมื้อนี้ กินข้าวเที่ยงคือเก่า ข้าวเหนียวครับ มา มาแซ่บๆ นำกันครับ ตำบักหุ่ง เผ็ดๆ บ่ได้กินโดนแล้ว แซ่บคือเก่า อากาศร้อน มื้อนี้บ่ครึ้ม แดดออก เห็ดทอด นานๆ ทีกินแซ่บคือเก่า เอาละครับ อันตำบักหุ่งโดนๆ กินเทื่อหนึ่งครับ กับผักหลายๆ อย่างอยู่ กินข้าวเที่ยงคือเก่าครับ ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ทางเพจนะครับ คนฟากชี แล้วก็ทางช่องยูทูบก็มีนะครับ ชื่อช่องก็คนฟากชี CHANNEL นะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามนำแหน่นะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ